Hello สวัสดีครับมาเจอกับปริศนาฟ้าแลบนะครับกับ part ที่ 2 part นี้เราก็จะมาเล่นกันต่อนะ มาดูว่า จะทำได้คะแนนสักเท่าไหร่นะ เราจะมาเล่นกัน 5 รอบแล้วกัน ต่อจากคราวที่แล้วเลย ซึ่ง หลังจบคลิปไปผมก็ไปเล่นกับคนอื่นอยู่นะ เกมเนี้ยก็ คำถามมันก็วนๆ random กันอะก็หวังว่าคราวนี้เวลาเราเล่นจะไม่เจอคำถามเดิม นะ แต่ถ้าเจอคำถามเดิมก็ ไม่เป็นไรแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเนาะโอเค มาเริ่มกันเลย คุณมีเวลา 2 นาทีในการตอบคำถามให้ถูกต้องมากที่สุด หากคุณตั้งสติพร้อมแล้วก็ไปเริ่มกันได้เลย yeah
ปริศนาฟ้าแลบ
เอาละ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 
จับเวลา
เจมส์บอนด์รหัสอะไร 007 ถ้าเจมส์บอนด์มาเมืองไทย อยากโทรแจ้งความต้องโทรเบอร์อะไร 191 ถ้าเจมส์บอนด์อยากเรียกรถดับเพลิงเมืองไทย ต้องโทรเบอร์อะไร เบอร์อะไรวะเนี่ย 919 อุ้ยไม่รู้ด้วยดิ ถ้าเจมส์บอนด์อยากเลิกบุหรี่ ที่เมืองไทยต้องโทรเบอร์อะไร เอาชิบหายแล้ว 111548 นี่เดาหมดเลยเนี่ย กาแฟสดยังไม่ชง สุกหรือดิบ กาแฟสดยังไม่ชง สุกหรือดิบ สุกดิ กาแฟสดกินพรุ่งนี้ยังเป็นกาแฟสดอยู่หรือไม่ ใช่ยังเป็นกาแฟสดอยู่ teddy bear กับ jolly bear อะไรเป็นหมี jolly bear คืออะไรวะ ต้องเป็น teddy bear อ้าว อ๋อ teddy bear มันเป็นตุ๊กตาเออนะ teddy bear กับโทนี่แบร์ อะไรเป็นหมี โทนี่แบร์อ้าว อวัยวะแรกของช้างที่ถูก กล่าวถึงในเพลงช้างคืออะไร ช้าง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  น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมัน อะไรวะ เอามั่ว หู <laughs> สารเพียงตาต้องคู่กับสารเพียงยายหรือ สารเพียงย่า ไม่ต้องคู่ ไม่ต้องคู่อะไรเลย คำว่าสารเพียงตาเกี่ยวกับลูกตาหรือ เกี่ยวกับลูกตาหรือคุณตา ผิดทุกข้อไม่เกี่ยวเลยอ้าวชิบหายทศกัณฐ์มีกี่แขน20แขน ทศกัณฐ์มีกี่หน้ามี10หน้า ทศกัณฐ์มีกี่ขามี2ขา ยาสามัญประจำบ้านเอาประจำบ้าน เอามาประจำที่ทำงานได้ไหม โธ่ ได้3อีกแล้ว ลนคำถามมันอ่านแล้วลนเอาใหม่มาเริ่มอีกรอบ ไป
ปริศนาฟ้าแลบ
จึงจึงจึง
2 นาที จับเวลา
ถ้าคุณโทรมาใน10นาทีนี้แล้วขอเสนอ ซื้อ1ชิ้นรับฟรีอีก1ชิ้นสรุปว่าโทรไป ซื้อไม่ทันภายใน10นาที จะได้รับของกี่ชิ้น ชิ้นเดียว แต่เดี๋ยวก่อนเพียงคุณโทรมาภายใน10นาทีนี้ซื้อ1ชิ้นรับไปเลย1ชิ้นสรุปว่าถ้าโทรไปซื้อของทันจะได้รับของกี่ชิ้น2ชิ้น เอ้า เวรกรรม พิเศษเฉพาะ10นาทีนี้ 2,999 บาทเราไม่ขาย 1,999 บาทเราไม่ขาย 999 บาทเราไม่ขายสรุปว่าคุณจะซื้อสินค้าได้ในราคาเท่าไหร่ 99 มันไม่ได้ขายเอาชิบหาย สินค้านี้รับประกัน ถ้าไม่พอใจยินดีคืนเงินถ้าคุณเดินไปดูแล้วไม่พอใจจะได้คืนเงินไหมไม่ได้ดิ อย่าลืมฉันหมายความว่า พระต้องฉันกี่โมง เที่ยงวัน ไก่ที่ขันตอนเช้าเป็นเพศ อะไร ไม่รู้ด้วยดิวะ ไก่อะไรวะขันตอนเช้าเพศผู้แล้วกันถูกเว้ย ยุงที่กัดคนเป็นยุงเพศอะไรเพศเมีย ผึ้งมีเหล็กในเป็นผึ้งเพศอะไร เพศผู้อ้าวชิบหายแล้วแม่ผัวแม่ยายแม่ย่านางแม่บ้านแม่ทัพแม่ไหนไม่ใช่คน แม่ผัวแม่ยายแม่ย่านาง แม่ย่านาง แม่แจ่มแม่แดงแม่สะเลียงแม่ริมแม่ออน แม่ไหนไม่อยู่ในเชียงใหม่เอาตายแล้ว แม่ริมแล้วกัน ผิด แม่กิมไล้แม่กิมลุยแม่กุหลานแม่กุหลาบ แม่ละเมียด พ่อเข่งใครไม่ได้ขายหม้อแกงอยู่เพชรบุรี เอาพ่อเข่งไม่มี เพชรบุรีทั้งหมด
หมดเวลา
ได้4คะแนนเอง โธ่ มันยากตอนตั้งสตินี่แหละเราอ่านแล้วไงเราอ่านคำถามแล้วไงเราต้องมาอ่านคำตอบอีก มันไม่เหมือนในรายการที่เราจะต้องใช้เซนส์รู้เลยใช่ไหมตอบมั่วๆไปแต่นี่เราต้องมานั่งอ่านคำถามอะไรอย่างนี้บ้าง ก็เลยลนๆหน่อย ก็ลนไม่ต่างจาก part ที่แล้วนะก็มาลุยกันต่อกับรอบที่3ไป
ปริศนาฟ้าแลบ2 นาที จ จับเวลา
ถ้าคุณอยากได้คะแนนมากที่สุดในการสอบคุณจะตั้งใจทำหรือมั่วข้อสอบก็ต้องตั้งใจทำสิ ถ้าคุณไม่อยากได้ เลยสักคะแนนคุณต้องตั้งใจทำหรือมั่ว ตั้งใจทำมาข้อทำมั่วตั้งใจทำตั้งใจทำ ไม่ต้องทำข้อสอบ ถ้าคุณตอบคำถามปริศนาฟ้าแลบได้ถูกถูกผิดผิดคุณจะได้กี่คะแนน0คะแนนเอ้า ถูกถูกผิดผิด ถ้าคุณตอบคำถามปริศนาฟ้าแลบได้ถูกผิดถูกผิดคุณจะได้กี่คะแนน ถูกผิดถูกผิด ได้1คะแนนมันต้องเป็นคะแนนที่คาไว้นี่หว่าลืม ถ้าคุณอยากได้5คะแนนในรายการนี้คุณต้องตอบ3ข้อหรือ5ข้อก่อน5ข้อก่อนดิ เอ้า ปิกาจูมีกี่หางมี1หางจิ้งจอก9หางมีกี่หางมี9หาง ลิงชิมแปนซีมีกี่หางมี1หาง เอาลิงชิมแปนซีไม่มีหางเหรอ ผีกระหังมีกี่หาง ไม่มีหาง น้ำตกเจ็ดสาวน้อยมีทั้งหมดกี่ชั้น นี่คำถามเดิมนี่หว่า2ชั้นมั่ว น้ำตก7สีมีทั้งหมดกี่สี มีสีเดียว หญิงลีมีชื่อเล่นว่าอะไร หญิง สิงโตนำโชคมีชื่อเล่นว่าอะไร โตอ้าวชิบหายแล้วสิงโตนำโชคมีชื่อจริงว่าอะไรนำโชคไง แม่มะลิเป็นชื่อของสัตว์ชนิดใดในเขาดิน ชิบหายแล้วไม่เคยไปด้วยลิงแล้วกัน เป็นลมแดดต้องเป็นลมตอนกลางวันหรือตอนเป็นลมตอนกลางคืนเป็นลมแดดก็ต้องเป็นตอนกลางวันสิ ถ้าเป็นลมตอนกลางคืนจะเรียกว่าอะไร ก็เป็นลมไง ผีตาโบมีลูกตาเป็นเลขคู่หรือเลขคี่ ไม่มีตาผีตาโบผีตายท้องกลมตอนตายต้องตายกี่คน2คน ผีทะเลอยู่ในน้ำจืดเลย ได้4ครับรอบที่3คือผมไปเล่นคนอื่นมาไงเขาได้10ไงแล้วผมมาเล่นเองได้แค่4 3 4 3 6แค่เนี้ย โอเคลุยกันใหม่รอบที่4
ปริศนาฟ้าแลบ
จึงจึงจึง
2 นาที
ลุย
จับเวลา
เรื่องสมุนไพรไว้ใจผม ในที่นี้หมายถึงอะไร หมอเสงแน่ ซอยหมอเสงอยู่ในบนถนนอะไรเอาชิบหายแล้ว ถนนเพชรบุรีมั่ว อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่คืออนุสาวรีย์ของใคร อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่พระเจ้าตาก อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่พระเจ้าตากถือดาบด้วยพระหัตถ์ข้างไหนข้างขวา อนุสาวรีย์วงเวียนใหญ่พระหัตถ์อีกข้างถืออะไร บังเหียนม้า บังเหียนม้า คนลาวกับคนอินเดียใครเข้าดาวปีใหม่ก่อนกัน พร้อมกันอ้าวชิบหายแล้ว ถ้าคนอินเดียมาซื้อรถยนต์เงินผ่อน จะกลายเป็นคนอินเดียดาว หรือคนอินเดียแดง ผ่อนก็ต้องเป็นอินเดียดาว <laughs> 1 ไร่เท่ากับกี่งาน1ไร่เท่ากับ10งานเอาผิดอีก <laughs> หลอนไปหมดแล้ว1ไร่เท่ากับ1เอแคล เอแคล อะไรใหญ่กว่ากัน1เอแคล เอามาอันเดียวกันนี่หว่า1ไร่กับ1เอเคอร์ อะไรใหญ่กว่ากัน1เอเคอร์ หมีพู อยู่ป่ากี่เอเคอร์ กี่เอเคอร์ก็ได้อ้าวชิบหายแล้ว นิทานชาดกอะไรดก ลูกดกสิงดกขนดกไม่เกี่ยวกันเลยถ้าคุณเห็นชาดกแสดงว่าอะไรดก ใบชาแก๊สโซฮอลเป็นของแข็งหรือของเหลวหรือก๊าซ เป็นก๊าซอ้าวชิบหายแล้วน้ำอะไรยืนน้ำอะไรเรายืนได้ น้ำตื้นน้ำเชี่ยวน้ำตก น้ำลึก ยืนได้ทุกข้อเอาชิบหายหนุมานมีกายสีอะไรสีขาว หนุมานมีลูกเป็นใคร
หมดเวลา
3 คะแนน <laughs> เมื่อไหร่เราจะได้10มารอบสุดท้ายลุย
ปริศนาฟ้าแลบ
จึงจึงจึง
2 นาที จับเวลา
ลูกเสือสามัญลูกเสือสมุทรลูกเสืออากาศลูกเสือเหล่าไหน นั่งเครื่องบิน ลูกเสืออากาศเหรอวะ ไม่รู้เลยอะลูกเสืออากาศแล้วกันผิด จะเป็นลูกเสือสมุทรได้ ต้องว่ายน้ำเก่งกว่าลูกเสือสามัญใช่ไหม ไม่ใช่ไม่เกี่ยวกัน มีน้ำแดงจะกินน้ำส้มมีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีไอ้นู่นจะกินไอ้นี่มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์ สรุปจะกินไหม ไม่กินอะไรเลย แล้วถ้าอยากกินน้ำดำ จะให้กินไหม อะไรวะ แล้วถ้าอยากกินน้ำดำจะมีให้กินไหม ไม่มี ไม่มีดิมีเป๊ปซี่ แล้วถ้าอยากกินน้ำใสๆจะมีกินไหม มีน้ำส้มจะกินน้ำแดงมีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์ ไม่ได้บอกไว้โอ้โหมีสไปซ์นี่หว่า แล้วสรุปว่ามีกี่น้ำโอ้โห มีเป๊ปซี่จะกินโคลามีแฟนต้าจะกินสไปซ์จะกินอะไรโอ้ยเกลียดนับสี่น้ำเอาถูกเว้ย สามีของแม่หลินปิงคืออะไรวะหลินหุ้ยอ้าวชิบหายแล้ว ลูกของสามีแม่หลินปิงชื่ออะไร หลินหุ้ย เป็นลมกลางแดด ตอนกลางวันหรือตอนกลางคืนต้องเป็นตอนกลางวันอันนี้คำถามเดิม ถ้าเป็นตอนกลางคืนต้องเรียกว่าอะไร เป็นลมใช่ ผู้สูงอายุแสดงบัตรตอนขึ้นรถเมล์ฟรีต้องจ่ายค่ารถเมล์กี่บาทไม่ต้องจ่าย หญิงลีมีชื่อเล่นว่าอะไรอันนี้คำถามเดิม สิงโตนำโชคมีชื่อว่าเล่นอะไร สิงโตนำโชคมีชื่อจริงว่าอะไรนำโชค งดเหล้าเข้าพรรษาแสดงว่างดเหล้าก่อนหรือเข้าพรรษา ก่อน ระหว่างเข้าพรรษา สมขาวคือ ชาติอะไร สมขาวคือ โอ้ยเจ็บ เอาวะตาสุดท้ายก็จบได้ดีนะครับได้7คะแนนก็ยังดีอ่ะ ถือว่าผ่าน โอเค ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับเดี๋ยวจะมาเล่นกันอีก part หนึ่งเป็น part หน้าเป็น part สุดท้าย จะพยายามทำ10ให้ได้ใน part สุดท้ายนะครับเพราะเกมนี้เดี๋ยวคำถามมันก็จะวนๆมันก็จะไม่สนุก มากขึ้นเพราะว่าเราก็เล่นพอประมาณเพราะว่า อยากให้ไปลองเล่นกันดูนะเกมนี้ถ้าเล่นกับเพื่อนมันน่าจะสนุกมากงั้นตอนนี้ก็ฝากไว้ด้วยขอบคุณที่ติดตามไปแล้วบ๊ายบาย